วางแผนแล้วก็ไม่เข้านอน
เข้า
พ่อฟื้นกลัวแม่คำใสนอนนอกได้เมื่อคืนนี่นะ ได้ยินอยู่แม่คำใสเรียกพ่อฟื้นพ่อฟื้นไปส่งฉันหน่อยวะซัน
อ่าไหนแม่คำใสไปไหนแล้วตอนนี้
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านอ๋อ
แล้วอุตส่าห์วางแผนจะให้แบบให้ห้องก็ยังไม่นอน
อืม
พ่อฟื้นนอนแค่ข้างนอกแม่คำใสนอนข้างใน
ห้องยังไม่เสร็จ
นอนด้วยกันนั่นแหละ
แต่ว่าดึกๆก็สงสัยย่องไปมั้ง
นี่นอนห้องนี่นอน
นี่นี่นี่แม่
ค่อยสองคนกันไม่ได้นะนอนห้องแต่พ่อฟื้นกับแม่คำใสก็นอนเต็นท์
ก็นอนด้วยเหรอ
เขาก็นอนด้วยกันนั่นแหละ
ผิดปกติหรือเปล่าพ่อฟื้นนี่
พอมาอยู่นี่
สงสัยมีแอบมีสาวแถวนี้หรือเปล่า
แต่ไม่มีนะคะมีแต่เสียงกรน ไม่มีเสียงอะไรแต่มีแต่เสียงกรนเคาะเคาะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่เสียงกรนนั่นโอ้ยสามคนเลย
ให้คน
ไปแล้วเหรอกลับบ้านแล้วเหรอครับ
เอ้าไทยบ้านนอกแล้วก็
ไปส่งแล้ว
ไปส่งตอนไหน
กลับพร้อมชิดล่ะ
เมื่อคืนเนี่ยนะคะ
มีแล้วตอนเช้านี้
โอ้
นอนเต้นน้ำกันนี่ละ
นอนเต้นน้ำกันนอนน่ะ
แน่แน่
ให้ผู้สาวเพิ่นนอนห้องซะ
เออผู้สาวนอนห้องเนาะ
ผู้สาวสองคนนอนห้องแล้ว
สมพ่อและสัน
ลุงจิมเมื่อวานลุงจิมฝากตังค์ให้ใครนะ สองร้อยบาทนะลุงจิมฝากให้ใคร
โอ้ยผมหายซ้ำซ้อนเอาขึ้นมา
นั่น โอ้ยลุงนี้ไม่ถามดีกว่า
หายเลย
เอามาอีก
ขอบคุณเช่นกัน
รู้ว่าโอ้ยลุงจิมฝากให้ใครนะ
เอาหยังเอาครับเขาบอก
หนูก็นึกอยู่โอ้ยลุงจิมฝากให้ใคร คือฝากกับหนูนี่แหละแต่ว่าหนูหนูแบบลืมไงว่าฝากให้ใคร
ข้าวเช้าด้วย
ก็เลยว่าจะถามลุงจิมนี่แหละ
เอานั่นลุงพลนะเอามา
เอามีเอาไปพุทที่บ่ค่ะ
ลุงพลเชิญกินเลยค่ะนี่กินน้ำกัน
เอาเอาตังค์ให้ลุงจิมสิ
แยงรถทั้งนั้นก็ได้
ลืมตะปู
บรรยากาศยามเช้านะคะมากินข้าวเย็นด้วยกันนะ
ทางแรงแต่ข้าเดี๋ยว
ใส่ไปเลยเด้อน้ำมันนี่เด้อ
เออลองไม้ลอง
บ้านเลยนี่ น้ำไปดิคนละร้อยนี่ ใครเนาะคนได้กินน้ำมันตั้งไว้นี่ ทำไม ครับผม
อยู่ในไหนนอน
นอนบ่บ่ค่อยนะ
บ่ได้ยินเสียงโกรธว่ะ
เอ้า
ไม่ได้ยินแล้วอยู่ตรงกันคู่
ไผสิบ่ได้ยิน คอยอยู่นี่สิได้ยิน
ไม่เป็นไรไม่ปวดหัว
ได้ยินเสียงโกนฉันดอก <laughs> สามโกนสี่โกน
คนโลด
บ่ได้ยินแต่เสียงพอเป่านั่นแหละสมอยอยู่ <laughs> บ่ได้ยินเลย
เป่าบ่ได้โกนเด้อ
นั่นแหละเออบ่ได้ยินเลย แต่เสียงอยู่ในรถน่ะถือท่าถือท่า
รถคันไหน
คันสีแดงกับคัน
บ่
พ่อเปาน่ะเงียบกิ๊บเลย
คันสีแดงครับคันสีหยัง
ขอบคุณเช่นกันนะ
อร่อยแล้วทางรถ
ว่ามันจะยากหลายเฮียนวันกัน
นั่นเขาเรียกอะไรแม่มาต่อยไม่ใช่
อยู่ในไส้
มันอยู่ในไส้ที่ไหน
เพราะอยู่ปลายไส้
ไม่ได้ไม่ได้
กินเลยเด้อ
แม่ว่าแม่ว่าจะย่าง
มันเริ่มอ่อนไปนะ
กินน้ำบนกันแล้ว
เอาอันหน่อไม้คือบ่เอาไปกินหน่อไม้ก็กินได้แล้ว
เจียวก็ต้มใส่เกลือป่ะ
ใส่ทั้งรสดี
ลวกกระเจียวใส่เกลือ
ไม่ไม่
ใส่นั่นแหละมันบ่มีผงชูรส
ต้มกระเจียวใส่รสดีด้วย
ใส่
ใส่เวอร์มันหวานอยู่แล้ว
มันมันบ่เคยขันบ่ใส่
ไฟมันแรง
มันเคยใส่ แต่ต้มอันต้มหน่อไม้ยังใส่หอดน้ำตาล
ที่นี่กินก็อร่อย
ใส่ได้น้ำตาลเคยต้มแบบนี้
หลายๆคนแซ่บปูเนาะ
เขาถามมีคนก็ถามปู่ผ่องอายุเท่าไหร่
ปูนะคะก็มาแต่เช้าเนาะ
เขาจะซื้อหวย
นะมาเอ่อที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะแต่เช้าเนาะ
ปู่ผ่องปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ยังหนุ่มอยู่เลยอ๋อเบิร์ดเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด
เจ็ดศูนย์ครับ
อ๋อเจ็ดสิบอายุเจ็ดสิบผมเลยนึกว่าเจ็ดสิบเจ็ดพอดีเจ็ดสิบปี
ไม่ต้องมากินข้าวบอกครับ ผมมีทางเข่าครับ
ใจ
เออมาโชว์ตะปูเนี่ย ต้องกินบ่หรือเปล่า ไม่จ้า เอาตรงไหน
ได้
ต่อเนื่องครับ ลุงพันธุ์เข้าไปครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
หน่อไม้ก็มาแล้วแม่บุญชินเอาหน่อไม้มา
ไฟกำลังพอดีเลยเนาะ โอ้ เรือม่วงม่วงแล้ว สีดำนะ ของไม่เนาะ สมุนมานี่สมุนมา
ออกไปได้แล้ว โยน เออไปกินอยู่นอก
โอ้ดุกดึงดุกดึงอยู่กับจังน้อยตีแดง
ต้องนั่งตรงนี้ ข้างต้นไม้
สวยงามไม่คิดว่า ตามรับอยู่แล้ว
นี่ลวกซื้อบ่นี่
ต้องนั่งตรงต้นไม้ตรงนี้เนี่ย
ลวกซื้อแซ่นั่นพอ
เพื่อนต้องนั่ง
เกลือนิดหน่อย มันหวานธรรมชาติค่ะ
ว่ามันหวาน หวานธรรมชาติ ลวกที่จุ๊บปุ๊บมาเลย
สวัสดีครับผม